สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปานันจิวเวลรี่นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมานะสอนวิธีดูนะครับ5บาทนะปี 2525 พระเศียรเล็กนะครับนะฮะ ซึ่งนะมันจะเจาะลึกยังไงครับมีวิธีดูยังไงง่ายๆยังไงนะครับเดี๋ยวก็ลองศึกษากันดูนะครับ5บาทปี 2525 นะครับในสมัยนั้นครับสร้างมา2แบบซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยได้สังเกตนะฮะซึ่งนะไม่ว่าจะเป็น1บาทปี 2525 หรือ5บาทปี 2525 นะจะมี รูปลักษณะนะทำออกมานะครับนะพระเศียร2แบบนะฮะนั่นคือนะฮะ แบบแรกครับเป็นตัวที่หายากครับนี่คือ เหรียญ5บาทปี 2525 พระเศียรเล็กตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับพระเศียรเล็ก และ5บาทปี 2525 ซึ่งเป็นพระเศียรปกติเป็นแบบนี้นะครับนะฮะ ซึ่ง2เหรียญนี้นะครับ2เหรียญนี้นะฮะ ด้านอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเป็นครุฑอยู่ตรงกลางปี 2525 เหมือนกันนะครับ เรามาดูวิธีสังเกตครับวิธีสังเกตนะครับนะว่าเหรียญที่อยู่ในมือของเราเนี่ยนะฮะ เป็นเหรียญปี 2525 นะฮะบล็อกไหนนะครับซึ่งหลายคนที่มีการโทรหาผมนะฮะติดต่อมาเนี่ยส่วนใหญ่จะยืนยันว่าของตัวเองนะครับเป็นพระเศียรเล็กแทบทุกคนนะฮะซึ่งผมก็พยายามให้ศึกษาข้อมูลแล้วโดยการเอารูปลงนะฮะแต่อาจจะไม่ชัดเจนนะครับหลายคนอาจจะอ่านหนังสือนะฮะไม่กี่บรรทัดนะฮะ มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ5บาทปี 2525 บล็อกพระเศียรเล็กครับถือว่าเป็นบล็อกที่หายากมากตัวนี้นะครับราคารับซื้อนะฮะหลักแสนเลยทีเดียวครับผมนะฮะซึ่งผมไม่กล้าที่จะประเมินราคาให้ ออกมาเลยทีเดียวครับเพราะว่านะครับเป็นเหรียญที่ตอนนี้นะฮะเราเจอกันแค่เหรียญเดียวเท่านั้นครับอยู่กับอาจารย์ของเรานะครับอาจารย์อนบนะฮะซึ่งท่านเป็นผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกษาปวิทยานะฮะ วิธีสังเกตเรามาดูกันนะครับนำเหรียญในมือของท่านขึ้นมานะครับวิธีสังเกตนะฮะ5ปี 2525 จุดแตกต่างกันระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรปกตินะฮะเริ่มจาก ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับดอเด็ก ดอเด็กนะฮะดอเด็ก5บาทปี 2525 บล็อกพระเศียรเล็กนะครับดอเด็กหัวจะสั้นนะครับ หัวจะสั้นฮะ คำว่าเดชนะครับหัวจะสั้น หัวจะสั้น ในขณะที่เป็น พระเศียรปกตินะฮะแบบพระเศียรปกตินี่ฮะ นี่ครับ หัวจะใหญ่ครับหัวจะใหญ่ติดหมดเลยครับไม่แทบจะไม่เหลือช่องว่างนะครับในขณะที่เหรียญนี้จะเหลือช่องว่างเยอะ นี่คือวิธีดู หนึ่งแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ดู นะครับพระเกศาของในหลวงนะครับดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะจะ มีบักขึ้นนิดหนึ่ง นะครับส่วนตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ ดูต่อมาเลยครับดูต่อมาเลยครับ ดูต่อมาเลยครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงด้านคอเสื้อ เห็นไหมครับว่าจะชิดจะติดพระเกศานะครับชายพระเกศาของในหลวงครับเห็นไหมฮะในขณะที่เป็นพระเศียรเล็ก ราคาตัวเป็นแสนๆเนี่ย นี่ฮะจะไม่ชิดนะครับจะไม่ชิด จะไม่ชิดนะครับ นี่คือนะฮะเหรียญ5บาทปี 2525 นะครับ สำหรับคนที่มาทีหลังสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ต่อมานะครับต่อมาเราจะมาดูที่บ่านะครับนี่ฮะ ตรงนี้ครับ กับตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะความแตกต่าง ต่อมานะครับต่อมานะฮะต่อมาครับ จะดูที่ฝั่งพระเนตรนะครับฝั่งพระเนตรของในหลวง ฝั่งพระเนตรนะครับ นี่ฮะ จะมองไม่ค่อยชัดครับ ในขณะที่ตัวปกติ อันนี้ราคาไม่สูงนะครับตัวปกติราคาเพียงแค่ซื้อกันเพียงแค่10บาทขายกันอยู่ประมาณ 20-30 บาทเท่านั้นนะฝั่งพระเนตรจะเห็นชัดครับ ฝั่งพระเนตรจะเห็นชัดครับ ย้ำนะครับว่า5บาทปี 2525 ไม่ได้รับซื้อทุกเหรียญนะครับตัวที่มีราคาคือ เหรียญที่เป็นบล็อกพระเศียรเล็กเท่านั้นนะครับนี่ฮะ ความจริงเรามองปุ๊บเนี่ยเราสามารถแยกออกเลยนะครับ และผมนะฮะขอย้ำนะครับว่า1บาทปี 2525 และ5บาทปี 2525 มี2บล็อกครับมีพระเศียรเล็กและพระเศียรปกติ ตอนนี้เรามาดูนะครับ นี่ฮะ1บาทปี 2525 บล็อกที่เป็นตัวปกติครับขายกันไม่เกิน30บาทครับแต่ว่าบล็อกที่เป็นตัวหายากราคาหลักพันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งเหรียญนี้มีพระเศียรที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีพระเศียรเล็กและพระเศียรปกติถึงแม้อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นวัดพระแก้วนะครับปี 2525 เหมือนกัน นะฮะแต่ ด้านพระเศียร ไม่เหมือนกัน เนี่ยครับ นี่ครับ นี่ฮะ หลายคนไม่เคยได้สังเกตครับ หลายคนไม่เคยได้สังเกตนะครับ หลังจากศึกษา ในถ่ายทอดสด วิดีโอตัวนี้แล้วนะครับ คุณนะฮะก็ลองไปสังเกตเหรียญที่ตัวเองมีนะครับถ้าหากว่ามีศึกษาดีแล้วนะครับคุณสามารถติดต่อผมได้นะครับทาง Facebook นะฮะ Facebook ร้านปานันจิวเวลรี่ครับซึ่งจะมีช่องให้กดติดต่อนะครับคุณก็ส่งรูปมาความจริงมันดูไม่ยากเลยครับให้จำตัวนี้ไว้นะครับให้จำตัวนี้ไว้นะครับให้จำตัวนี้ไว้นะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ ทรงพระเกศานะครับให้ดูที่ดอเด็กนะครับ ให้ดูที่ ชายผมชายพระเกศานะครับ นะฮะเนี่ยครับความแตกต่างมีครับความแตกต่างชัดเจนครับ นะมีตรงที่บ่านะครับ บ่าเครื่องทรงของในหลวงนะครับ นี่แหละครับ นะฮะ สำหรับคนที่ เป็นมือใหม่นะฮะอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับนะฮะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะส่วนที่เป็นนักสะสมรุ่นเก่าแล้วเขารู้เลยครับว่าทำไมเหรียญนี้ถึงมีราคา เหรียญนี้มีราคานะฮะมีราคาระดับโลกนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่นักสะสมชาวไทยต้องการนะครับนักสะสมชาวต่างประเทศนะครับอยากได้เหรียญหายากอันดับหนึ่งของไทยไปไว้ครอบครอง เพราะฉะนั้นต้องศึกษาครับผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายเหรียญนะฮะอยู่กับหลายคนนะครับนะฮะ แล้วถามว่าศึกษาคุณพวกคุณสะสมเหรียญกันไปเพื่ออะไรซื้อแพงๆผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับนะฮะมันคือการนะฮะเก็บเงินในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะซึ่ง เงินที่คุณมี100,000เมื่อ10ปีที่แล้วกับ100,000กับทุกวันนี้ค่ามันต่างกันครับ ค่ามันต่างกันใช่ไหมฮะ แสนสมัยก่อนนะซื้อบ้านได้เป็นหลังๆเดี๋ยวนี้100,000ซื้อมอไซค์ได้คันเดียว ครับ นี่แหละครับคือ ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งของการเก็บสะสมพวกเหรียญครับเหมือนกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือ พวกที่ ซื้อพวกที่ดินอะไรไว้ประมาณนี้ครับก็ นะจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะเจาะลึกเกี่ยวกับ25สตางค์ปี 2500 บล็อกอักษรเล็กนะฮะอีกหนึ่งรอบนะครับบล็อกอักษรเล็กหรืออักษรบางนะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผม โอเคนะครับ